สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีครับ
Alice Channel นะคะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
มาแกะกล่องเยลลี่ลูกตา
นั่นแกะ
นะคะ
แกะกันเลยนะคะ
เดี๋ยวหนูแกะก่อน
โอ้โหแข็งมาก
จะแข็งมาก แกะไม่ได้เลย
จับให้หน่อย ลองจับเอง ต่อไป
โคตรเดือดเลย
อันนี้สั่งมาจากที่ไหนคะ
สั่งมาจากลาซาด้าครับ
สั่งมาจาก Shopee
Shopee ครับผมดื่ม
โอ้มันกล้าบอกดิค่ะ
อันนี้สั่งมาจากที่ไหนคะ
ช้อปปิ้งครับ
Shopee ค่ะ
แกะได้หรือยังคะ
แกะไม่ได้เลยพี่โอ๊ตแกะ
ไก่ละ อันนี้
ช่วยแกะให้น้อง แกะตรงนี้เสร็จเร็ว
นี่ครับผมแกะได้แล้วนะครับอันนี้นะครับ
นี่ค่ะโอ้โห
โอ้โหผมน่ากินมากเลยครับผมไม่เคยกินเหมือนกัน
เออ
บ้าเนี่ย แกะได้แล้วครับ
แป๊บนึงพี่โอ๊ต
ถ่ายคลิปได้ไหมเนี่ย
นี่ค่ะเยลลี่ลูกตาของเรา
นี่ครับ กินได้นะครับ
มาเย่
เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับ
มีสีอะไรมั่งคะ
มีสีเขียวแดงเหลือง
มีสามสีค่ะ
ใช่ครับ
มีสีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดง แกะสีเหลือง แกะสีแดงดูก่อนเหมือนดี เอ๊ะ
แกะได้ไหมคะ ให้คุณแม่ช่วยแกะไหมคะ
แกะไม่ได้ คุณแม่แกะให้หน่อย
ช่วย ครับ
แกะให้ มันมีลูกตาเป็นอยู่ข้างในมันไม่ได้เป็นรูปอะค่ะ และเลือดเนี่ยมันเป็นรูป เลือดมันเป็นรูปอะ แล้วเราก็แกะ
แล้วเราก็แกะอัน
กันเสร็จแล้วนะคะ ด
นี่ครับ
ู
แต่ผมไม่รู้เหมือนกันมันสมจริง มากแค่ไหน อันนี้รสผักนะครับอันนี้รสสตรอเบอรี่อันนี้รส
อันนี้รสมะนาว เอ้ยไม่ใช่
มะนาวถูกแล้วถูกแล้ว
มะนาว
มาเราจะกินกันนะครับ
เอาน้องเอาสีแดงก็ได้
อะไรสี
อร่อยอ่ะ
อย่างจิลลี่นะครับผม
เหนียวเหนียว
อยากรู้ว่า
แล้วสีเขียวเป็นไงมั่งคะ
อร่อย เหมือนแครอทนะ
อืม
ดูนุ่มๆ
ลองชิมสีอื่นบ้างได้ไหมคะ
แล้วค่ะ
ยังกินไม่หมดเลยครับ
โอ้โห
ขอแลกนี้ก่อน
รสชาติไหนคะรีวิวสิคะรสชาติเป็นยังไง
ไม่เปรี้ยว
อันนี้ค่ะ
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เดี๋ยวมาค่ะ
ตายเปรี้ยว
รสชาติอันนี้เรารสชาติสตรอเบอรี่
ข้างคนละข้างค่ะคนละสีค่ะโอ้โห
ดาวสามอัน
เกือบจะอ้วก
ใจเย็นๆค่ะกินใจเย็น
หัวใจวาย
กูไม่ลง
เกินไม่ลง
ๆวันนี้เป็นไงบ้างคะเยลลี่
กินไม่ไหวครับ
อร่อย
ไม่อร่อยครับ
รสชาติเป็นยังไงคะพี่โอ๊ต
รสชาติเหมือนแตงโม
หึ ยังไงคะ
อันนี้นะใช่
ไม่มันเหมือนแตงโม
มันเหนียวเหนียวหรือเปล่าคะ
สีแดงมันเหมือนในเนี่ยค่ะสีแดงมันเหมือนแตงโมส่วนสีเนี่ย
อ้วกจะอ้วกเลย
มันเหมือน รสมะนาว สีแดงมันเหมือนรสแตงโมและสีเขียวมันเหมือนรสผัก
เหนียว
อันนี้เหนียวเหนียว
นี่มันเตะมือแน่นะครับเนี่ย
อืม
มันชีก
เหนียวเหนียวอะค่ะเนี่ย
อืม น่าจะไม่ได้กินแล้วน่าจะเล่นมากกว่า ใช่ไหมคะ
นี่ ลองกินให้ดูนะ
นี่ ไอ้
อันนี้มี
คุณผ่าอะไรตัว
วันนี้ขอจบคลิปรีวิวเยลลี่ลูกตาแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับอันนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับกับเยลลี่ตุ๊กตา ขอกด ไลค์แค่20นะครับแล้วก็กด แชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับวันนี้เราขอจบคลิปแค่นี้นะครับบ๊ายบาย